นี่คือมหาวิหารที่แม้จะผ่านมากว่า 140 ปีแล้วก็ยังสร้างไม่เสร็จสักที และก็แน่นอนนะครับว่าเรากำลังพูดถึงซากราดาฟามิเลีย มหาวิหารอันเลื่องชื่อและยังเป็นสัญลักษณ์ของเมืองบาร์เซโลนา ประเทศสเปน ดินแดนที่ครองแชมป์ผังเมืองที่ดีที่สุดในโลก ในมุมมอง Bird's Eye View จะเห็นได้ชัดเจนว่าเป็นผังเมืองที่เป๊ะทุกตารางนิ้วจริงๆฮะ กลับมาที่มหาวิหารซากราดาฟามิเลียของเรา เป็นที่รู้กันดีว่าตั้งแต่เริ่มสร้างมาตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช 1882 จนถึงตอนนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จเลยนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็ยังถูกยกให้เป็นมรดกโลกโดยยูเนสโกทั้งที่ยังสร้างไม่เสร็จด้วยความสวยงามอลังการสถาปัตยกรรมที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวนั่นเองครับ เหตุผลที่ใช้เวลาสร้างนานขนาดนี้ต้องย้อนกลับไปในช่วงปีคริสต์ศักราช 1930 ที่เกิดสงครามกลางเมืองสเปนขึ้น โชคร้ายที่พิมพ์เขียวและแบบจำลองส่วนใหญ่ของมหาวิหารแห่งนี้ถูกทำลายไปในช่วงเวลานั้น อีกทั้งเจ้าของผลงานที่เป็นสถาปนิกชื่อดังอย่างอันโตนิโอ เกาดีก็จากโลกนี้ไปก่อนหน้านี้ทำให้การก่อสร้างจำเป็นต้องดำเนินไปอย่างช้าๆอิงจากแบบที่เหลืออยู่และดัดแปลงเพิ่มเติมนั่นเองครับ แต่ข่าวดีก็คือมีการประกาศว่ามหาวิหารแห่งนี้จะสร้างเสร็จสมบูรณ์ภายในปี 2026 นี้แล้ว ซึ่งถ้าสร้างเสร็จตามกำหนดการจะใช้เวลาในการสร้างทั้งหมด 144 ปีเลยทีเดียว และจะกลายเป็นโบสถ์ที่สูงที่สุดในโลกอีกด้วยนะ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่อง Quality Express เราด้วยนะครับ บ๊ายบาย